ตอนนี้ปัญหาคือว่าคนมาตรวจเสร็จแล้วไม่พบเชื้อแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตต่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ายังไม่พบเชื้อยังไม่ได้เป็นนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังตรวจไม่เจอ ตอนนี้มีอยู่2แบบนะครับอันแรกเนี่ยที่เขาพูดถึงว่า PCR เนี่ยอันนี้เนี่ย เรียกว่าตรวจหาเชื้อนะครับการตรวจเนี่ยเราจะใช้ตัวอย่างจากโพรงจมูกนะครับหรือว่าที่ช่องคอก็ได้นะครับเก็บทั้ง2อย่างเลยอันที่2เนี่ยเราเจาะเลือดนะครับเราจะเจาะที่ปลายนิ้วก็ได้หรือว่าเราจะเจาะที่แขนก็ได้ครับเขาจะเรียกการตรวจแบบนี้ว่าการตรวจหาภูมิคุ้มกันฮะตอนนี้มันมีค่าใช้จ่ายที่มันแตกต่างกันนะครับการตรวจเชื้อเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายสูงกว่านะครับเพราะว่าจะต้องเอาเชื้อเนี่ยไปขยายให้เยอะๆนะครับให้มีปริมาณพอที่จะตรวจสอบได้แล้วก็ใช้เวลาในห้องแลบเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันถึงแพงอยู่ประมาณ 3-4,000 บาทนะครับส่วนไอ้ตรวจที่เป็นตรวจภูมิเนี่ยราคาจะถูกลงมานะครับประมาณ 1,000 บาทลงมาครับ ระยะเวลาในการตรวจนะครับเราอยากจะรอสักประมาณ 5-7 วันนะฮะถึงจะเห็นว่ามีเชื้อติดหรือเปล่าเพราะว่าจะชัวร์กว่านะโควิดเนี่ยมันอันตรายนิดนึงคือเวลาที่มันฟักตัวเนี่ยเราอาจจะตรวจไม่พบนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาคือว่าคนมาตรวจเสร็จแล้วไม่พบเชื้อแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตต่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่ายังไม่พบเชื้อยังไม่ได้เป็นนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นก็ได้แต่ว่าตอนนี้ยังตรวจไม่เจอถ้าเราเกิดไปอยู่กับกลุ่มเสี่ยงนะครับเราได้ตรวจแล้วแล้วเราได้ผลว่าเรายังไม่พบเชื้อเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าให้เราเนี่ยเฝ้าดูอาการตัวเองต่อนะอย่าออกไปซ่าต่อหรือว่าออกไปทำอะไรมากมายเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงเงาก็ได้ที่เรียกว่า shadow period ครับ shadow period ก็คือว่าเวลาที่เราไปตรวจเนี่ยเรายังอาจจะยังไม่พบแต่เราติดไปแล้วแล้วเราแพร่เชื้อได้ไปแล้วครับผลเป็นลบแล้วก็จริงเชื้อมันยังอยู่ในวะฟักตัวแล้วมันซ่อนอยู่ข้างในเรายังตรวจไม่เจอเรายังไม่สามารถจะใช้วิธีที่เรามีเนี่ยตรวจเจอได้แต่วิธีที่ตรวจภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจจะเจอตัวนี้ก็ได้ถ้าตรวจทั้ง2อย่างเนี่ยเราสามารถจะลบ shadow period ออกไปได้ทั้งหมดเลยจะค่อนข้างชัวร์ว่าติดหรือไม่ติดแต่ยังไงก็ตามถึงได้มาเป็นลบอยู่ก็ควรจะกักตัวต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วดูว่าไม่มีอาการจริงๆ คนที่เพิ่งไปเจอกับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราก็แนะนำให้ไปตรวจหาเชื้อก่อนแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยง2 3 4เนี่ยคือไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแรกตรงนี้เนี่ย Rapid Test ก็ช่วยสกรีนได้เพราะว่า1มันทำได้เร็วกว่าครับแล้วก็2มันถูกกว่าคนที่ตรวจก็รู้สึกสบายใจด้วยเพราะว่าการที่จะเก็บตัวอย่างจากจมูกหรือว่าจากคอเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้การแพร่เชื้อมันสูงขึ้นมากได้ด้วยครับสุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยชุดตรวจตอนนี้ค่อนข้างจะมีความแม่นยำสูงทั้ง2อย่างนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการเลือก ในการที่จะตรวจแบบไหนเนี่ยต้องให้บุคลากรทางการแพทย์หรือว่านักเรียนการแพทย์ให้คำแนะนำนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ต้องระวังเต็มที่ครับแล้วคนที่ได้ผลลบอย่าชะล่าใจว่าเราลบแล้วเราจะทำตัวแบบเดิมได้แล้วจะไปนู่นมานี่ได้คิดว่าเราจะต้องกักตัวต่อนะครับอยู่บ้านดีกว่าครับอาจจะเบื่อหน่อยนะครับแต่ว่าช่วยกันครับท่านอยู่ที่บ้านนะครับท่านก็ช่วยสังคมได้แล้วการที่เราไม่เอาตัวไปเสี่ยงนะครับเราก็สามารถที่จะช่วยให้ทั้งบุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ ช่วยให้ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ